คือ อย่างที่พี่รอนออกรายการไปนะใครไม่ได้ฟังย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่ง คือปัญหาที่ท่านอาจารย์กังวลและท่านอาจารย์ไม่สบายใจคือความต่างของพลัง มันไม่เท่ากัน ในยุค7ยุค6ยุค7ยุค8มันต่อเนื่องกันมาเนี่ยมันเป็นฝั่งตะวันตกพลังมันก็ ไม่ได้เยอะแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ดาวที่เป็นอัปมงคล อย่างดาว7เนี่ยจริงๆดาว7ในยุคเป็นดาวที่เป็นมงคล นะดาว7เนี่ยถือว่าเป็นดาวมงคลอันหนึ่งเลยถ้าเวลาเขาอยู่ในเวลาของเขาดาว6ก็เป็นดาวขาวก็เป็นดาวมงคล เป็นเรื่องของข้าราชการ เป็นเรื่องของคนที่มีตำแหน่งเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในชนชั้นปกครองอันนั้นคือดาว6มันก็แข็งแรงมาระดับหนึ่ง ดาว7มันก็ยังเป็นข้างเดียวกันอยู่พอมันเป็นดาว8ดาว8ก็เป็นดาวขาวเป็นดาวที่เป็นมงคลอีกดวงหนึ่ง เหมือนกันจริงๆดาว8กับดาว9เนี่ยมันไม่มีตัวตน นะไอ้ที่เราเรียนกันพื้นฐานดาว9ดวงทั้งหมดมันถอดความออกมาจากดาวเหนือที่มันมี7ดวง นั้นดาวตามที่เราเรียนทั้งหมดมันมีแค่7ดวงที่มันมีตัว นะส่วนดาวตัวที่8กับตัวที่9มันไม่มี มันเป็นดาวช่วยเหลือ มันเป็นดาวพิเศษเช่นคล้ายๆกับพระเกศ เหมือนเราเข้าใจโหราศาสตร์ไทยใช่ไหม เรามีวันทั้ง7วันใช่ไหมมีอาทิตย์มันจะมีวันที่เหลือบวันอยู่อย่างเช่น วันที่เป็นพุธกลางคืนที่เป็นราหู หรือว่าวันที่เป็นวันพระเกศอย่างเนี้ย2วันเนี้ยไม่มีตัวตนแต่ว่ามีอิทธิพลเยอะเพราะมันเป็นด้านมืดของพลัง เนี่ยถ้าเราเข้าใจมันจะเทียบเคียงคล้ายๆกันหมดเลย หรืออย่างถ้าเป็นโหราศาสตร์ก็จะเป็นพวกดาวมฤตยูมฤตยูก็เป็นดาวที่เป็นอัปมงคลที่ใหญ่ อยู่ทีนึง7 ปีหรือว่ากว่าจะบางคนในชั่วชีวิตหนึ่งไม่เคยเจอเลย ดาวบางดวงเนี่ยมีอิทธิพลอยู่ การเคลื่อนเข้ามา1ครั้งใช้เวลา72 ปี ตายไปแล้ว <laughs> ดาวยังมาไม่ถึงเลยก็ไม่เจอที่เรื่องที่ไม่ดีแต่บางคนอยู่ในช่วงที่ มันเข้ามาพอดีมันก็เลยมีผล เพราะฉะนั้นเรื่องดวงดาวเรื่องอิทธิพลต่างๆในทางฮวงจุ้ยเราก็มี เวลาที่เราเกิดดาวแต่ละตำแหน่ง มันอยู่ตำแหน่งไหนมันคล้ายๆกับโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันนะเวลาที่พี่เกิดมา ดวงอาทิตย์เล็งลัคนาดาวเสาร์ทำมุมเท่าไหร่อันนี้เหมือนกันหมดเลย คล้ายๆกัน ทุกศาสตร์บนโลก คล้ายๆกันหมดเลย พวกนี้การที่จะเข้าใจการที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์ได้คุณต้องมีความรู้เรื่องการคำนวณ คุณต้องมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ขั้นสูงคุณถึงจะเข้าใจเรื่องดาราศาสตร์ คุณต้องมีการเก็บสถิติมีการเก็บตัวเลขเพราะฉะนั้นในประเทศที่มีอารยะ ที่เราใช้คำว่าอารยะนะไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ จีนอย่างนี้ที่มีรากเหง้าอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความรู้ทางเรื่องโหราศาสตร์ทางเรื่องของดาราศาสตร์ ซึ่งเขาก็จะสังเกตว่าดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยมันส่งผลอะไรกับชีวิตเรามันมีผลยังไงเวลามันอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วมันให้ผลยังไงมั่งอย่างเนี้ยในทาง ทั่วๆไปเราเรียกว่าการดูดวงหรือว่าโหรา เนกอะไหมมันเป็นหนึ่งศาสตร์ในทางฮวงจุ้ยก็เหมือนกันฮวงจุ้ยเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลยมันครอบคลุมทั้งเรื่องของดาราศาสตร์ เรื่องของดวง เรื่องของโหงวเฮ้ง เรื่องของสุขภาพในการกินในการอยู่เพราะว่ามันต้องจัด balance ของความสัมพันธ์ระหว่างหยินกับหยาง เพราะฉะนั้นพวกนี้มันอยู่ในศาสตร์ความรู้ฮวงจุ้ยทั้งหมดเลย แล้วท่านอาจารย์เองก็เรียนรู้เรื่องพวกนี้ทุกศาสตร์เหมือนกันเพียงแต่ว่าพูดหรือไม่พูด อธิบายหรือไม่อธิบาย บางครั้งท่านอาจารย์บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาสอนไปพวกเราก็ไม่เข้าใจ ก่อนที่พวกเราจะเข้าใจเรื่องระบบดาวระบบการทำงานของพลังแต่ละธาตุได้เนี่ย อาจารย์ใช้เวลาปูพื้นฐานให้พวกเราเนี่ยในการสอนให้เราจดตามเนี่ยเป็น10 ปี นะที่ท่านอาจารย์มาสอนร่วมๆ30 ปีเนี่ย10 ปีแรกเป็นการปูพื้นฐานในการจดตามที่ท่านอาจารย์บอกยังไม่ได้สอนเรื่อง เอามาเข้าสมการเอามาเรียนรู้กันเลยจด เป็นการทำฮวงจุ้ยแบบทำตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน นั่นคือการทำฮวงจุ้ยแบบง่ายๆฮวงจุ้ยในบ้าน ปรับตำแหน่งนู้นจัดตรงนู้นจัดตรงนี้เพื่อให้เกิดความมั่งคั่ง แต่ทั้งหมดเนี้ยมีอิทธิพลหรือว่ามีพลังแค่ 20% ใน100นะใน100พลัง100เนี่ยการจัดฮวงจุ้ยภายในบ้านเคหสถานเนี่ยนะมีพลังแค่ 20% เพราะฉะนั้นพอพวกเราเข้าใจถึงระดับหนึ่งแล้วท่านอาจารย์ก็สอนเราเพิ่มเติมว่า เขา ไม่ได้ดูกันแค่20จริงๆเขาดูกันที่80เวลาอาจารย์ทำฮวงจุ้ยที่ฮ่องกงที่เมืองนอก สำคัญที่สุดคือสภาพแวดล้อมรอบๆที่เราเรียกว่าชัยภูมิ นะถ้าคุณเลือกชัยภูมิถูกคุณมีพลังได้80ไปแล้วส่วน20เนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก จิ๊บติ๋ว แต่ว่าพวกเราคิดกลับด้านกับท่านอาจารย์พวกเราคิดว่าในบ้านเรือนในทิศทางมันมีความสำคัญมากกว่า เราเอา 20% เป็นตัวตั้งแล้วเราก็ไปโฟกัสในการปรับฮวงจุ้ยเพื่อปรับที่ 20% เพราะฉะนั้นมุมมองสองข้างมันไม่ตรงกัน เห็นไหมงั้นเวลาอาจารย์บอกให้เราย้ายเราถึงมีความรู้สึกว่าอ้าวทำไมอ่ะ คือเชิญอาจารย์มาเนี่ยอยากให้อาจารย์มาปรับให้มันดีขึ้นนะ นึกออกไหมแต่อาจารย์ไล่ออกแล้วทำไมอาจารย์ไม่ช่วยปรับเลย ถ้าอาจารย์เขาบอกแล้วว่า ใหม่ๆช่วยปรับให้ทุกหลังแก้ให้ทุกหลังเหมือนกันแต่ว่ามันมักจะเจอที่ว่าพอพวกเราทำไปสักพักหนึ่งแล้ว พวกเราก็จะหย่อนยานพวกเราก็จะไม่เรียนรู้เพิ่มเติมพวกเราก็จะยึด เอาสิ่งที่ท่านอาจารย์ทำไว้ให้นั่นนะเป็นหลัก ทีนี้พอเวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนคนในบ้านเปลี่ยนมีองค์ประกอบรอบบ้านที่เปลี่ยน มันก็จะเจอปัญหาอีกแล้วมันก็ต้องวกกลับมาหาท่านอาจารย์อีก แล้วทุกคนก็จะมายืนเกาะโต๊ะว่าอาจารย์ทำไมทำแล้วมันไม่ work นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีท่านอาจารย์เขาก็เลยเหนื่อยมันจะมีเป็นบางช่วงแหละถ้าช่วงไหนเหนื่อยมากก็จะเข้มงวดมากไล่ออกอย่างเดียว เมื่อช่วงก่อนถ้าต้นปีนะช่วงใจดีช่วงปล่อยของโอ้ยใครมาแก้ให้หมดเลยขนาดทีมงานคิดว่ากูสบายแล้ววันนี้รายงานไม่ต้องเขียนแล้วอาจารย์ไล่ออกโอ้โหแก้ให้ทยาปืดเลย นะก็เลย โอ้แต่ว่าพอเหมือนเดิมพอมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมาช่วงนี้นะอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ให้ไปที่แก้ให้ไปที่อุตส่าห์คิดให้10ข้อ มันดันทำแค่5ข้อ แล้วมันก็เลือกทำด้วยอะไรที่สำคัญมันก็ไม่รู้มันก็จะทำตามใจว่าอยากทำตรงนี้ตรงนี้พร้อมตรงนั้นไม่พร้อมก็เลือกทำที่เราชอบ ใช่ไหม พอมันทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไม่เห็นผลน่ะมันเหมือนเราต่อวงจรไฟฟ้า แล้วเอาตัวสำคัญมันออกไปอ่ะ ระบบมันก็ไม่ทำงาน พอมันไม่ทำงานมันก็ทำฮวงจุ้ยเหมือนจะดีจะดีมันก็ไม่ได้ทีนึงจะอยู่นั่นแหละจะมันก็ไม่ แล้วพอเราทำไม่ work เราก็เรียกเชิญอาจารย์อีกทีหนึ่งว่าอาจารย์ขา ทำไมมันยังไม่ถึงเป้า อ่ะพอกลับไปเช็คก็ปรากฏว่า10เรื่องให้ไปทำไป5เรื่องอ่ะมันก็ต้องกลับมารีวิวใหม่อีก ให้ทำเหมือนเดิมให้ครบ10ก่อน มันก็ยิ่งช้าไปอีก อาจารย์ไม่ได้ห่วงสิ่งที่เสียคือเวลาของเราเอง บางคนอยู่ไปปีหนึ่งแล้วค่อยมาแก้บางคนอยู่ไป2ปีแล้วค่อยมานึกว่าอ๋อไม่เห็นมีใครบอกเลย ทำไมไม่มีอะไรคือที่นี่เรียนฮวงจุ้ยต้องทำใจนิดหนึ่งว่าเราไม่ได้ไปตามจี้ว่าคุณต้องมาทำไม่ใช่ อาจารย์กับทีมงานมีหน้าที่เหมือนหมอวินิจฉัยแล้วจ่ายยาให้แล้วการดูแลตัวเองการเอาใจใส่ตัวเองการติดตามผลเป็นเรื่องของคนไข้ที่ต้องมาส่งให้กับ หมอ นึกออกไหม อาจารย์ไม่มีเวลาไปถามว่าเฮ้ยคนนี้ดีขึ้นนานๆอาจารย์นึกถึงใครทีนึง สงสัยอธิษฐานมากภาวนาถึงอาจารย์มากอาจารย์ก็จะสะกิดติ่งขึ้นมาทีหนึ่งก็เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นยังไงบ้างคนที่เขาดูแลเขาก็จะไปตามแต่ถ้าไม่งั้นโดยปกติเราก็จะไม่ไปตาม นะเพราะฉะนั้นเข้าใจด้วยว่าการสอนเนี่ยทั้งหมดที่อาจารย์ทุ่มเทสอนให้หรือว่าให้ทีมงานไปสอนเนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเรารู้อาจารย์อยากให้พวกเราเข้าใจแล้วช่วยตัวเองได้ นะมันจะได้แบ่งเบาภาระท่านอาจารย์แล้วก็พวกเราก็จะได้ช่วยตัวเอง อ่ะทีนี้มากลับมาเรื่องของพลัง คือตอนนี้เองเนี่ยหลายคนที่ทำฮวงจุ้ยมาช่วงเวลานี้นะ อาจจะรู้สึกถึง สภาวะของความที่ มันไม่มีพลังมันหวงหวงงานที่เคยคิดว่าจะได้ หรือที่เราตั้งเป้าว่าจะได้ตอนนี้มันเริ่มไม่ค่อยได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่รู้ใครเป็นมั้งนะโดยเฉพาะคนที่เป็น ดาวที่กำลังจะหมดยุค พวกหมายเลข6บัว6อ่ะพวกที่เป็นเสือ พวกที่เป็นฮวงจุ้ยหมายเลข8พวกนี้ มีใครรู้สึกแบบนี้มีอะไรไหมครับ มีไหม เพราะตอนนี้เคสที่ท่านอาจารย์แก้ให้ที่เขาเชิญอาจารย์ไปตรวจเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราเจอมักจะเป็นคนที่มีหมายเลขหรือมี เขาเรียกว่าเป็นพวกที่โชคดีในยุค8แล้วตอนนี้มันกำลังหมดเวลา มันก็จะเกิดอาการหัวทิ่ม อะไรที่ตั้งเป้าไว้มันไม่ได้ตามเป้าแล้ว มันจะเริ่มดูเหมือนยากขึ้น เขาก็จะสงสัยว่า เขาทำฮวงจุ้ยอะไรผิดไปหรือเปล่า อะไรที่อาจารย์ ให้ทำแล้วเขาไม่ทำมันเลยทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบเพราะว่าหมาทำคลิปมา 2-3 คลิปแล้วกับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ มันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดมันเป็นปกติ ของสภาวะของพลัง เราอยู่ในช่วงที่มันมีพลังแค่ 20% เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันได้เท่าเดิมเราจะต้องบูสต์พลังมากขึ้น นะเหมือนที่ผมออกรายการไปของก้อยสมมติว่า ใน100พลังมี101บ้านเราทำฮวงจุ้ยแล้วเตรียมตัวทุกอย่างแล้วเราใช้ได้ 50% เรามีพลังรับพลังได้50นึกออกไหมอ่ะแต่พอเรารับได้เท่าเดิม50เหมือนเดิมแต่พลังมันมีแค่20นี่เท่ากับเราติดลบไปแล้ว30โดยที่เราทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะ แต่ว่าพลังมันไม่พอให้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเท่าเดิม50เราต้องเร่งความเร็วมันมากขึ้น เนี่ยอาจารย์เลยเป็นห่วงพวกเราว่าถ้าไม่เตรียมตัวให้ดี มันจะทุกข์หรือว่าลำบากไปอีก20ปี อาจารย์บอกว่าไม่อยากบอกยาวกว่านี้เดี๋ยวมันท้อ <laughs> เอา20พอ นะก็นั่นแหละเรื่องของเหมือนพ่อแม่แหละ บางทีพวกเราดื้อมากๆเขาก็ตัดหางปล่อยวัดเขาก็บ่นไปอย่างนั้นนะแต่จริงๆเห็นหน้าตาแป๋วๆมายืน นะ เดี๋ยวก็ใจอ่อนอย่างเงี้ย แต่ว่าบอกให้เข้าใจจะได้เข้าใจกันทั้งสองข้างจะได้เข้าใจทั้งอาจารย์ด้วยคือเวลาถ้าจะให้เรียนมีโอกาสให้ไปเรียนจัดทุกอย่างให้ลูกเราเรียนก็ขวนขวายกันนิดหนึ่งพยายามที่จะไปเรียนหน่อยเพราะว่าความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด มากกว่าการที่ลงทุนไปซื้อเคสด้วยซ้ำถ้าเราเข้าใจเรื่องเหตุผลเราเข้าใจเรื่องพลัง แล้วเราก็จะเข้าใจเรื่องการเรียนเหมือนสิ่งที่อาจารย์สุภาวดีเมื่อกี้เนี่ยที่สอนพวกเรา อันนั้นน่ะคือพื้นฐานจริงๆของฮวงจุ้ยเลยทั้งหมด ฟังดูมันอาจจะเหมือนอาจารย์พูดซ้ำเหมือนพี่รอนพูดซ้ำนะแต่ว่ามันคือเรื่องจริงทั้งหมดมันเกิดจากใจ เกิดจากความเชื่อมั่นเกิดจากความ เข้าใจ นะฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ยืนยันครั้งที่เท่าไหร่ก็จะยืนยันว่าฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้นได้ 100% ดีขึ้นได้ นะเพียงแต่ว่า ความปรารถนาเรามีแค่ไหน สมมติถ้าเราปรารถนาใหญ่อย่างเนี้ย แต่ว่าศักยภาพเรามีน้อย มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ เราก็ต้องพัฒนาศักยภาพของเรา มันเหมือนเรื่องสำล้อถูกหวยนะพี่รอนเคยยกตัวอย่างพวกนี้ให้ฟังแล้วมันเป็นเรื่องจริง นะครับถ้าคุณมีความสามารถที่จะรักษาเงินได้ระดับ1 ล้าน คุณก็จะรักษาเงินได้แค่1 ล้านต่อให้คุณมีโชคคุณมีโอกาสได้เงินมา100 ล้านมันก็จะหมดไปในเวลาอันรวดเร็วแล้วสุดท้ายคุณก็จะรักษาได้เท่ากับระดับที่คุณมีคือ1 ล้าน มันมีทางเดียวคือคุณต้องพัฒนาตัวเองให้ โตขึ้น คุณจะได้แบกคุณจะได้เพิ่มศักยภาพในการเก็บเงินคุณได้เป็น10 ล้าน สมมติอาจารย์ทำฮวงจุ้ยอาจารย์บอกว่าเนี่ยดวงอย่างคุณเนี่ยมีโอกาสทำได้ถึง100 ล้าน1,000 ล้าน แต่ถ้าคุณยังรักษาตัวเองอยู่ไม่ได้ ยังไม่พยายามเปิดศักยภาพตัวเองคุณก็ได้แค่ระดับเนี้ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เติมให้เราไม่ได้ นี่คือฮวงจุ้ยจริงๆนี่คือฮวงจุ้ยที่แท้จริง คุณจะมีเงินพันล้านแต่คุณจะไปอยู่แบบกรรมกรได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีทาง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องในสภาพแวดล้อมที่ใช่ สำหรับเรามันจะพัฒนาศักยภาพของเราได้การทำฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ทำไมมันจุกจิกทำไมมันละเอียดทำไมมันทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ตื่นตั้งแต่กินตั้งแต่ทำงานทุกอย่างเลยมันเป็นการปูพื้นฐานทำให้ชีวิตเราพัฒนาขึ้น อันนี้นี่ป๋าอธิบายให้พวกเราในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วนะเป็นเหมือนโค้ชแล้วว่าการทำฮวงจุ้ยนอกเหนือจาก สายมูต่างๆแล้วเนี่ยทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จต้องพัฒนาตัวเอง ไม่มีศาสตร์ไหนในโลกช่วยเราได้ ป๋ายืนยันได้เลยว่า ไปจุดธูปขออะไรก็ได้หรือไปเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่ทำแล้วรวยเลยไม่มี ต่อให้ทำแล้วรวยเลยคุณก็ไม่มีปัญญารักษามันได้ สุดท้ายมันก็จะหายไป นึกออกไหมเพราะว่าตัวเรา รับไม่ได้ มันจะต้องพัฒนาทีละจุดทีละขั้น ไม่มีทางลัด นะอันนี้สอนไว้จะได้เข้าใจส่วนฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์สอนเราสายมูเมื่อกี้ป่าได้ฟังอยู่อย่างเทียน อย่างอัญมณีอย่างของเคล็ดบางอย่างของพวกนี้เป็นของที่ช่วยให้รอด เหมือนเราจมน้ำมีห่วงยางมีชูชีพ เราไม่จมเรารอดแต่เราไม่ไปไหนถ้าเราไม่เตะขา ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองถ้าเราไม่พยายามที่จะปรับตัวเอง เนี่ยนี่มันคือความยากในการทำฮวงจุ้ยที่ทำยังไงให้คุณเกิน3 ปีแรกให้ได้ ส่วนใหญ่ที่พวกเราเห็นมันจะนั่งเวียนหน้ากันมา ปีสองปีแล้วมันก็เปลี่ยนปีสองปีแล้วมันก็เปลี่ยน คุณทนไม่ได้ที่จะพัฒนาตัวเองคือมันไม่มีทางลัดอ่ะ มันมีแต่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับค่อยๆปรับจากไม่ดีจากไม่มีเงินค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นปรับมันไม่มีที่แบบมาทุ่มเงินซื้อปั๊บแล้วรวยเลยนี่ไม่มี ทำไม่ได้ เข้าใจนะอาจารย์ไม่ได้มาเปิดสอนฮวงจุ้ยเพื่ออยากให้คุณมาซื้อของอาจารย์แล้วอาจารย์รวยไม่ใช่ บางอย่างคุณจะซื้ออาจารย์ยังไม่บอกไม่ต้องซื้อ เก็บเงินไว้ เพราะมันไม่ใช่หลักการอาจารย์มาช่วยคนอาจารย์ไม่ได้มา หาเงินกับเรื่องพวกนี้แต่อยากจะให้รู้แต่ว่ามันมีวิธีการสอนมีขั้นตอนในการทำความเข้าใจหลายแบบ นะส่วนอาจารย์ก็เน้นแต่ว่า มันก็จะสุดท้ายมันเริ่มต้นที่ใจคุณมีความเชื่อมั่นก่อนคุณมีความรักตัวเองก่อน คุณมีความคิดที่คุณอยากจะพัฒนาชีวิตคุณให้ดีขึ้นก่อน ทุกอย่างมันถึงจะไปด้วยกัน มันไม่ได้อยู่ เริ่มต้นจากนั้นนะ